อ่ะ วันนี้เนี่ยพี่จะมาเฉลยเป็นข้อสอบคณิตสามัญปีล่าสุดเนาะก็คือปี หกห้า ซึ่งชื่อใหม่ที่เขาเปลี่ยนเนี่ยชื่อว่าคณิต A level เนาะ งั้น ดูกันนะ ทีนี้เนี่ย พี่จะขอแชร์วิธีการที่แบบว่า เป็นวิธีการที่พี่ทำในห้องสอบ แล้วก็สถานการณ์ที่พี่เจอในห้องสอบคือเล่าให้พวกเราฟังไปด้วยผ่านข้อนี้ ข้อนี้เป็นข้อแรกเลยนะไอ ที่ออกสอบสามัญปี หกห้าเนี่ย ทีนี้ประเด็นก็คือมันเป็นเรื่องเซตเนาะ แล้วปกติ เรื่องเซตในในมุมพี่นะ แผนภาพออกทุกปี แผนภาพเวนออยเลอร์ที่ชื่อใหม่เรียกว่าแผนภาพเวนนะเออแผนภาพเรื่องเซต ออกทุกปี แต่ปกติมัน มันง่ายเว้ยแต่พี่เจอข้อนี้ ครั้งแรกครั้งแรกที่ทำในห้องสอบ พี่ทำอยู่ประมาณ สองสาม แล้วทำไม่ได้พี่ข้ามเลยตกใจมากว่าถึงข้อแรกเฮ้ยข้อแรกทำไม่ได้ข้ามเลยแต่ว่าด้วยความที่โชคดีวกกลับมาทำอีกรอบหนึ่งทำได้อ่ะดูกัน เขาบอกว่า universe universe ก็เป็นอันอันนี้คือสามัญปีหกห้าเนาะ ทีนี้เจ้า universe เนี่ย มันจะเป็นไอ้ให้เอกภพสัมพันธ์ก็คือ universe มันเป็นขอบเขตทั้งหมดคือเซตทุกเซตห้ามเกิน universe เนาะเขาบอก universe เนี่ยมันแทนอ่ะมันแทนเซตของจำนวนเต็มบวกทั้งหมดที่ไม่เกินสิบ ทีนี้คำว่าไม่เกินสิบเนี่ยเครื่องหมายของคำว่าไม่เกินก็คือน้อยกว่าเท่ากับอ่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแสดงว่าเต็มแม็กก็คือสิบมากสุดก็คือสิบแสดงว่า universe ของน้องเนี่ย มันจะต้องมันจะต้องเป็นเซต ของจำนวนเต็มบวกซึ่งคำว่าจำนวนเต็มบวกเนี่ยมันจะสตาร์ทคนแรกที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไฟตกเว้ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่าจำนวนสมาชิกที่พี่ใช้ตัว n เนาะจำนวนสมาชิกของ universe ก็ต้องสิบคน หนึ่ง สิบ มีสิบคน เพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนสมาชิกขอเขียนตรงนี้เนาะจำนวนสมาชิกของ universe เนี่ยก็ต้องมีสิบคนด้วย อ่าเดี๋ยวก๊อปมาตรงนี้ดีกว่าชุบ อ่ะให้น้องจดก่อน และเขาก็บอกว่า A กับ B เป็น subset ของ universe แสดงว่าถ้าพี่ดูรวมๆเนี่ยไม่ใช่มีเสน่ห์ดูดูรวมๆแล้วก็มี A กับ B แค่สองวงเออมึงมาเล่นตลกเลยไงเนี่ย มี A กับ B สองวง แต่ถ้าพี่ดูจากช้อยมันมี n งั้นงั้นไอแผนภาพที่พี่ลงจะเป็นจำนวนสมาชิกของเซต A number of set A number of set B แล้วก็เป็นจำนวนสมาชิกของ universe ซึ่งมันมีสิบคน ขอใส่นะเป็นเลขสิบ และเขาก็บอกว่า A อ๋อ A เนี่ยแทนเซตของจำนวนคู่ที่น้อยกว่าสิบ อืม เซตของจำนวนคู่ก็คือเลขคู่ที่น้อยกว่าสิบ คำว่าน้อยกว่าสิบคือไม่เอาสิบนะ ไม่เอาสิบนะน้อยกว่าสิบแต่ไม่เกินคือเอานะ ไม่เกินคือเอา แสดงว่า A อ่ะเป็นเซตของจำนวนคู่ ปกติคำว่าจำนวนคู่เนี่ยถ้าเขาไม่ได้บอกคู่บวกคู่ลบ เอาหมดเลยคู่ลบก็เอาไม่ไม่งงใช่ไหมเช่นลบหกลบสี่ลบแปดลบสิบลบยี่สิบลบพวกนั้นคู่ลบเอาหมดเลยแต่ในที่นี้เขาพูดถึงเซตแล้วขอบเขตเซตอ่ะมันห้ามเกินเจ้า universe แสดงว่าเซต A ของน้องอ่ะไอ้คู่ลบที่พี่พูดถึงอ่ะลบสองลบสี่ลบหกไม่เอา เพราะว่าเซตทุกเซตห้ามเกิน universe เขาเป็นขอบเขตเหมือนบอสอ่ะห้ามเกินกูนะเออเหมือนตัวบอสแสดงว่าเซต A อ่ะมันต้องสตาร์ทคือเขาต้องอยู่ในขอบเขตอ่ะมันต้องสตาร์ทที่เลขสองไงเลขคู่ สอง สี่ หก แปดแต่ว่า มันไม่เอาสิบไงก็เลยเต็มที่แค่แปดแสดงว่าจำนวนสมาชิกของเซต A มีสี่คน สอง สี่ หก แปด number of set A เท่ากับสี่มีสี่คน ถ้างั้นพี่ขออนุญาตนะ พี่ขอใส่ตรงนี้เลย ได้สี่คน อ่า แต่ B ยังไม่รู้ แล้วก็ข้อมูลคนนี้ที่เขาให้มาดึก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 เนี่ยม่วงม่วงเนี่ยขอลากมานี่ เป็นจำนวนสมาชิกของ A prime union B หรือจะเรียกว่า complement ก็ได้เท่ากับเลขเจ็ด เอาตรงไหม พี่ใส่เบอร์เลย อ่าพี่แนวในพี่ใส่เบอร์พี่อยากรู้ว่าไอ A prime union B ที่มีสมาชิกเจ็ดคนน่ะแม่งโซนไหนมั่งวะพี่ใส่เบอร์เลย อ่ะจัดไปพี่ ถ้าน้องเจอสองวงอ่ะไม่ว่าจะเป็นสามัญปีหกสี่หรือปีหกห้าพี่ทำแนวนี้หมดก็คือการใส่เบอร์ มี A มี B อ่าแล้วก็เป็น universe อย่างนี้เนาะพี่ขอว่าคร่าวๆแล้วกัน คำว่าใส่เบอร์คือคนนี้คือเบอร์หนึ่ง A เดียวๆหรือจะเรียกว่า A ลบ B ก็ได้ A sec B คือเบอร์สอง B เดียวๆคือเบอร์สามไม่เอา A B คือข้างนอกคือเบอร์สี่ แสดงว่าถ้าเป็นเซตสองเซตมันจะมีสี่เบอร์ แล้วก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยพี่อยากรู้ว่าแม่งอยู่โซนไหน คือคำว่า A prime อ่ะเขาไม่เอา A A ในที่นี้คือหนึ่ง สองแสดงว่าเราอ่ะไม่เอาหนึ่ง สองก็ต้องอะไรสาม สี่ถูกป่ะ ก็ต้องเบอร์สาม กับเบอร์สี่ อ๋อใช่ป่ะเพราะว่าเจ้า A อ่ะ คือหนึ่ง สอง ถ้าไม่เอา A ก็สาม สี่ เข้าไป union กับ B ซึ่ง B ของเราคือคนนี้ เต็มวงนะเต็มวงนะ B คือเต็มวงนะสอง สาม ไป union กับเบอร์สองแล้วก็เบอร์สาม union คือการรวมกันแต่สมาชิกซ้ำกันนับหนึ่งคนซึ่งเลขสามมัน มันซ้ำกันก็นับเลขสามคนเดียวเวลาเอารวมกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์ที่น้องรวมได้เนี่ย มันก็จะมีเบอร์สองบวกเบอร์สามนับคนเดียวเพราะ union ซ้ำกันนับหนึ่งคนบวกเบอร์สี่ เขาจะได้เจ็ด แสดงว่าพี่อ๋อแหละ คนที่รวมกันได้เจ็ดเนี่ย ก็จะมีเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่อ่าให้น้องจดเท่านี้ก่อน หาน้ำนะขอเวลาสักครู่นะ ชึบโอเค เรียบร้อย ทีนี้เรียบร้อยแล้ว แต่เรารู้ไหม เรามีข่าวดียังไงวะพี่ ข่าวดีก็คือ Universe เนี่ย Universe คือขอบเขตทั้งหมด แล้ว อ่าไอขอบเขตทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องเกิดจากเบอร์สี่เบอร์คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ บวกกันใน Universe เพราะฉะนั้นเนี่ย Universe เนี่ยคือการที่สี่เบอร์เนี้ยรวมกัน แล้วทำไมพี่ถึงพูดถึงข่าวดีวะ ก็จำนวนสมาชิก Universe อะ ให้มาแล้ว ดีสิบถูกต้องปะ ดีสิบ แล้วไอ้เจ้าเบอร์สอง สาม สี่บวกกันน่ะได้เจ็ด คนนี้ได้เจ็ด อีกก้อนนี้ คือสอง สาม สี่ได้เจ็ด แสดงว่าไอ้ universe ที่เป็นสิบเนี่ยมันเกิดจากเบอร์หนึ่งบวกกับเลขเจ็ดแสดงว่าถ้าย้ายเจ็ดไปลบสิบเบอร์หนึ่งคือสามจบแล้ว เบอร์หนึ่งคือสาม เพราะฉะนั้นน้องจะได้เบอร์หนึ่งเป็นเลขสาม เบอร์หนึ่งคือ A เดียวๆคือคนเนี้ยคนนี้คือเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งที่เป็น A เดียวๆอ่ะขอโทษนะ ถ้าถ้าเทียบกับไอไอวงหลักของเรานะ อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ ซึ่งเบอร์หนึ่งอ่ะได้สาม นะเบอร์หนึ่งสมาชิกมีสามคน ให้จดกัน อ่าเดี๋ยวจะได้ไม่ เอ๊ะไฟมันอ๋อไฟมันขาดเว้ย อ๋อนะ โอเคพี่ไปต่อนะ ทีนี้ แล้วมันก็มีข่าวดีสองชั้น เพราะว่าเรารู้แล้วว่า A ทั้งวงอ่ะ มีสมาชิกสี่คน A เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วสามเบอร์สองก็ต้องหนึ่งคนดิ ใช่ปะเออเบอร์สองก็ต้องหนึ่งคนดิ แต่ไอสมาชิกของเซต A ที่มีสี่คนเนี่ย มันคือใครบ้างนะสี่คนเนี่ย มันคือสอง สี่ หก แปดต้องอยู่ใน A ถ้าพี่ถามว่าห้าอยู่ใน A ไหมก็ต้องตอบว่าผิดเจ็ดอยู่ใน A ไหมตอบสิบอยู่ใน A ไหมไม่อยู่เลย เพราะว่า A มีได้แค่สี่คนนี้คือสอง สี่ หก แปด ถัดไปเขาบอกว่าสามขอก๊อปคำนี้นะ พี่เลื่อนขึ้นนะอ่ะพี่พี่เลื่อนลงนะ เขาบอกว่าสามเนี่ย เลขสามนะเลขสามอะ คำคำนี้คือไม่เป็นสมาชิกของ A พามลบ B A พามลบ B ขอโทษนะ พี่ขอใส่เบอร์เหมือนเดิมนะ ซึ่ง A พามเนี่ยมันคือไม่เอา A ถูกต้องปะ A คือหนึ่ง สองคือพี่อยากรู้โซนไหนไงไม่เอา A ก็สาม สี่ใช่ไหม แสดงว่ามันเอาสาม สี่เป็นคนตั้ง แล้วก็ลบกับ B B คือสอง สาม B คือทั้งวงเอ้ยมันก็เหมือนเมื่อกี้นี่หว่าใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย A พามก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้อ่ะ ลบกับสอง สาม ทีนี้เวลาลบกันแบบเซตเนี่ย เขาจะเอา e สาม สี่อ่ะเป็นคนตั้ง คือคำตอบอ่ะไม่สามก็สี่หรือโดนลบหมดก็ได้เซตว่างไม่สามก็สี่หรือได้เซตว่างนะเออคำตอบมีเท่านี้คือเอา e สาม สี่เป็นคนตั้ง แล้วเอา e ก้อนด้านหลังเนี่ยที่เป็นก้อนเขียวๆอ่ะ ไปดึงออกน้องก็ดูว่าเลขสามมีซ้ำไหมเฮ้ยซ้ำกับคนนี้นะแสดงว่าเวลาลบกัน e เลขสามดึงออกเพราะข้างหลังมีสามไงโดนเลขสามดึงออก ตัดทิ้งเลขสี่มีไหมไม่มีว่ะข้างหลังมีสองแสดงว่าตอบเลขสี่ไม่ไม่เอาสองนะ เพราะว่าเวลาลบกันอ่ะเอา e ม่วงๆนี้เป็นคนตั้ง e ม่วงๆนี้ไม่มีสองไม่เกี่ยวเลยไม่สามก็สี่ใช่ไหมแสดงว่าคำตอบเหลือแค่สี่เพราะสามโดนดึง มันก็เลยบอกแค่ว่าไอ้เบอร์สี่อ่ะคือสามอ่ะไม่เป็นสมาชิกของเบอร์สี่ เฮ้ย ถ้าสามไม่เป็นสมาชิกของเบอร์สี่อ่ะ แล้ว ขอโทษนะ สามอ่ะ มันไม่เป็นสมาชิกของ A อยู่แล้วอ่ะ A มันคือเลขคู่ แล้วไม่เป็นของเบอร์สี่ มันก็ต้องเป็นสมาชิกของเบอร์สามสิคือ B เดี่ยวๆถูกต้องปะ ใช่ไหมเออมันก็ต้องเป็นสมาชิกของ B สิ ใช่ไหมเพราะ A เลขคู่ สี่ก็ไอ้ข้างนอกก็ไม่อยู่มึงก็เหลือเหลือเบอร์เดียวแล้วคือเบอร์สาม ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สรุปได้แล้วว่าสามเนี่ยจริงๆเนี่ย เขาจะอยู่ที่เบอร์สาม อ่าแต่แต่ว่าไม่ใช่มีสมาชิกสามคนนะอันนี้เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นพี่เขียนแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เลขสามเนี่ยเขาต้องเป็นสมาชิกของเบอร์สาม แต่พี่ขอไฮไลท์สีดำไว้จึ๊บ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  น้องรู้ไหมว่าทำไมพี่หยุด เพราะว่า เอาเอาเอาใหม่น้องรู้ไหมว่าทำไมพี่ข้ามตอนสอบอะ เพราะพี่ไม่รู้ว่า ไอ้เบอร์สามเดียวๆเนี่ย มันมีสมาชิกกี่คน แล้วเบอร์สี่อ่ะ มีสมาชิกกี่คน คือรู้แค่ว่า A ทั้งก้อนมีสี่ Universe มีสิบขาดอีกหกใช่ไหมสี่ลบสิบขาดอีกหก คือหกเนี่ยไม่รู้มันจะแบ่งคือไม่รู้อ่ะเออไม่รู้ว่ามันจะแบ่งยังไงอ่ะ แล้วทีนี้พอพี่แบบ พี่ลงข้อมูลไม่ครบพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเชี่ยเอ้ยกูข้ามแล้วกันคือมึนหัวตอนนั้นจะคือมาข้อแรกมึนหัวนะสอบแปดโมงครึ่งข้ามเลย เออข้ามเลยแบบ ความหวังแบบเฮ้ยกูกูแบบสี่ห้าปีแล้วนะที่กูพยายามมา ครั้งนี้แหละกูจะแปดสิบขึ้นน้องคิดสภาพพี่นะมาข้อแรกทำไม่ได้ อยากจะเอาหัวโขกโต๊ะเลย อ่ะ ทีนี้ ความโชคดีคือสุดท้ายอ่ะ มันลงข้อมูลไม่ครบใช่ไหมแล้วพี่ก็ข้ามแล้วเกือบหมดเวลาพี่วกมาทำอีกพี่รู้ไหมพี่ทำยังไงไม่ครบก็ช่างแม่งกูเช็ค choice แล้วกันเอาเท่าที่ได้ยังไงกูกูต้องการให้ได้เออเอาเท่าที่ได้พี่ก็เลื่อนดู อันแรกคือเขาถามว่าข้อได้ถูกเนาะ เขาถามว่า B เป็น subset ของ A หรือเปล่า อ่ะฟัง A โทษดี B เป็น subset ของ A prime หรือเปล่า B เนี่ยคือเบอร์สองกับสามถูกต้องปะ เป็น subset ของ A prime A คือหนึ่ง สอง A prime ก็ต้องสาม สี่ ทีนี้ประเด็นก็คือการที่จะเป็น subset ได้ซ้ายมีอะไรขวาต้องมีคนนั้นจำได้ไหมอ่าเราให้ฟังแป๊บหนึ่งเช่นสมมติน้องมีเซตหนึ่ง สอง เป็น subset ของหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยคือเป็น อย่างเงี้ยคือเป็น subset เพราะว่าซ้ายมีหนึ่งขวามีหนึ่งซ้ายมีสองขวามีสองก็คือซ้ายมีอะไรขวามีคนนั้นดูข้างในปีกกาอันนี้ที่พี่จับ แต่ถ้าเกิดว่าน้องมีเซตหนึ่ง สี่อีกก้อนหนึ่งเป็นเซตห้า หกแล้วก็หนึ่ง อย่างเงี้ยคือหนึ่งมีนะแต่ว่าสี่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่เป็น subset การที่จะเป็น subset ได้ซ้ายต้องมีอะไรขวาต้องมีคนนั้นด้วย ซ้ายมีอะไรขวามีครบ อ่ะจดก่อนซ้ายมีอะไรขวาต้องมีครบ อ่ะไปนะเพราะขวาไม่มีสี่ไงซ้ายกูมีสี่ก็ก็เลยไม่เป็น subset เสร็จแล้วเนี่ย พี่เลื่อนพี่พี่เลื่อนขึ้นนะอ่ะทำไม่ทันในน้องกดหยุดเอง คือ B อ่ะ ไอเซต B ของน้องอ่ะ มันมีเบอร์สอง แต่ขวามีเบอร์สองปะ ไม่มี แสดงว่าซ้ายซ้ายมีสองแต่ขวาอย่างนี้คือไม่เป็น subset ดิ ถ้ามึงจะเป็น subset ได้อะไอขวาไอขวาแม่งต้องมีเบอร์สองอะแต่ขวาแม่งไม่มี แล้วประจวบเหมาะพอดีว่าไอเบอร์สองอะ ไม่ใช่เซตว่างนะ เบอร์สองกูมีสมาชิกนะหนึ่งคนนะ แสดงว่าแบบนี้ผิดแน่ๆไม่เป็น subset แน่ๆ ถ้าจะเป็นยังไงนะเอาใหม่ถ้าจะเป็นน่ะไอ้ด้านขวาต้องมีเบอร์สองถ้าอีด้านขวามีเบอร์สองตอบเลยซ้ายมีสองขวามีสองซ้ายมีสามอย่างนี้คือเป็น subset แต่อีด้านขวามีไหมไม่มีเบอร์สองแสดงว่าไม่เป็น subset โอนะ ข้อนี้ผิด ห้าเป็นสมาชิก ของ A sec B A sec B เนี่ยเอางี้นะ คนนี้เนาะคือ A sec B ที่มีสมาชิกหนึ่งคน น้องว่าไอสมาชิกหนึ่งคนเนี้ย มันเป็นเลขห้าได้ปะ พี่ว่าโอกาสที่แม่งจะเป็นเลขห้าได้อะ มี ไม่มีเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ A sec B อ่ะ มันจะอยู่ในเซต A งงไม่งงไม่งงนะก็คือไอ A sec B เบอร์สองอ่ะ คือเขาอะจะอยู่ในเซต A ซึ่งไอขอบเขตของเซต A อ่ะมันจะมีสี่คนสี่คนนี้คือสอง สี่ หก แปด แสดงว่าไอเบอร์สองเนี้ย ไม่สองก็สี่ไม่สี่ก็หกไม่หกคือมันเป็นได้แค่คนเดียวแล้วไม่ต้องเป็นเลขคู่ด้วยเพราะมึงอยู่ในขอบเขตของเซต A และเซต A มันเป็นเลขคู่ไง ถูกไหมมันก็เลยไม่มีทางเกินสอง สี่ หก แปดแสดงว่าห้าแม่งมั่ว ผิดแน่ๆ ผิดแน่ๆแต่ถ้าเขาแบบเฮ้ยงั้นสี่เป็นสมาชิกของ A sec B อันนี้ถ้าถ้าเป็นพี่พี่ ไม่รู้ว่ะพี่ข้ามไปก่อนอันไหนไม่ชัวร์พี่ข้ามไปก่อนถ้าเกิดเขาถามก้อนนี้นะพี่ข้ามเลยเพราะว่าไม่รู้กูไม่ชัวร์เออ ข้ามไปก่อน ไอ้ไอ้นี่ขอลบนะนี่ขอลบนะ โอเค เสร็จแล้ว A sec B แล้วเอาใช่ดิ พี่กาข้อสามมันดิจบตอบข้อสามมันมีหนึ่งคนไง แสดงว่าแนวคิดข้อนี้ ไม่ต้องรู้ข้อมูลครบทุกโซนก็ได้มันก็สามารถหาคำตอบได้ อ่าแต่นะแต่แต่พี่ไม่ได้คิดสี่กับห้านะอันนี้มาแบบมาเฉลยให้น้องเนาะเดี๋ยวทำสี่ด้วยพี่คะสี่ก็คือ n สมาชิกของเซต B สักครู่ได้ปะแป๊บนึงนะ นะมีคน เฮ้ยพี่อัดคลิปอยู่อะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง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  มีมีน้องมาหา ทีนี้เนี่ย ไอเซต B ไอเท่าดีข้อสี่เนี่ย สมาชิกของเซต B ได้หนึ่ง อ่าพี่ว่าไม่ใช่ว่ะ เพราะว่าน้องเอ่อน้องเห็นวงแดงไหมตรงนี้ มันรวมทั้งเบอร์สองเบอร์สามเซต B ถูกต้องไหม แล้วเบอร์สองอ่ะ มันมีหนึ่ง แสดงว่าแสดงว่าไอสมาชิกของเซต B อ่ะแน่ๆมึงจะมีหนึ่งคนแหละที่มาจากเบอร์สอง แล้วทีนี้ เบอร์สามเนี่ยเท่าดีไอเลขสามอ่ะมันอยู่ในเบอร์สามแน่แสดงว่าไอ้เจ้าเบอร์สามเนี่ย ขั้นต่ำอ่ะมึงต้องมีสามคนหนึ่ง แสดงว่าขั้นต่ำขั้นต่ำของเซต B อะมีสองคน มาจาก A sec B คนหนึ่งแล้วก็เลขสามอีกคนหนึ่งแสดงว่าอย่างน้อยๆน่าเกลียดเลยเนี่ย อย่างน้อยๆ minimum เนี่ย minimum ก็คือสอง น้อยๆต้องมีแค่สองคนสองคนคนแรกมาจากไหนคนแรกมาจาก A sec B เพราะว่าเขาใช้ร่วมกันอีกคนนึงมาจาก E เลขสาม แสดงว่าไม่มีโอกาสที่จะมีสมาชิกหนึ่งคนข้อนี้ก็ผิด แล้ว E A union B ก็ไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่านี่คือขั้นต่ำ ขั้นต่ำของ A union B มันต้องได้ห้าไงมันสี่มาจากไหนเป็นไปไม่ได้ มันก็เลยผิดไง ถูกไหม เพราะว่า E เนี่ยคือขั้นต่ำ E เลขหนึ่งเนี่ยคือขั้นต่ำอาจจะเกินหนึ่งก็ได้ ขนาดขั้นต่ำแม่งห้าอาจจะหกอาจจะเจ็ดเราไม่รู้ไง ไม่ใช่ แต่ตอนสอบพี่ได้สามปุ๊บพี่ตอบเลยเพราะว่าแม่งจะหมดเวลาแล้ว โอเคเนาะอ่าประมาณนี้ โอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย